สวัสดีค่ะพี่กัปตันน้องวินเทจวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ภูหินร่องกล้า
วันนี้เรามาเดินป่ากันใช่ไหมคะ
ใช่
โอเครอ ว่าเราจะได้รับความสนุกสนานแค่ไหนโอเคไหมคะ อ่ะไปกันเลย
ก็ฝามเตรียมขนมมาแล้ว
โอเคมีเสบียงเตรียมขนมด้วย
ป้ามาถึงนี่แล้ว
หันมาหน่อยค่ะ เรากำลังจะไปไหนกันคะ
หินนั่น
ภูหินร่องกล้าใช่ไหม
แม่ตัวอันนี้คือเมืองที่สามแล้ว
เมืองที่สามแล้วเหรอ
เข้าเข้าป่าแล้ว มันโกน
ครับ
สี่แล้ว
ไปดูก่อนมาดันที่หนึ่ง
ไม่ที่สี่แล้วก็เมื่อกี้อันที่สามไงอันนี้
อันนี้คืออะไร
ว่าอันที่สี่
อันนี้คือ
ไม่
ป้าย
ลอยถึงสายปลา
ไปทางไหนไปทางไหนนะคะ
ชี้หน่อย
โอเคไปลองดูดิ
คิดว่าไหนเยอะ
ไปถ่ายรูปก่อนไปถ่ายรูปก่อน
หนูไม่รู้ว่าไหน
ชี้เร็วเร็ว ย้อนแสง
น้องระวังนะคะลูก
โอเคไปครับ
พักเต้นระหว่างทางหน่อยนะคะโอ้ โอเคค่ะจุดแรกสุสานนักรบนะคะไปกันต่อเลยค่ะไปดูสิคะข้างในจะเป็นยังไง
น้ำรถมันตายมันตื่น
โอเคเบาๆกันนะคะทุกคน
น้ำล้มมันตายของจริงของปลอมอ่ะ
เรื่องจริงค่ะลูก มีสุสานนักรบนะคะ
มันมี
ข้างในนี้เลย
ป๊ามันมีลายเลือดหนามด้วยเหรอ
ของจริงลูกเขาเป็นวีรบุรุษลูก
เบาๆนะคะเงียบๆนะคะทุกคน
เหมือนเสียงงู
เบาๆค่ะ
ไม้มา น้ำล้มมันตื่น
โอเคค่ะค่อยๆไปค่ะลูก นี่นะคะ สุสานนักรบค่ะ เอาไปไปไป อันไหนอ่ะ ตรงนั้นเดียวโอเคข้างหน้านี่ก็ใช่นะลูก
เนี่ย
ใช่
น้ำรบ
ใช่ค่ะที่เขาเอาน้ำแดงนมอะไรอย่างนี้ไว้ เห็นไหมคะ ไปค่ะไปค่ะงูงูงู งูพ่อพ่อเดินไปไวงู อยู่ตรงนู้น ครับ นกเหรออันนี้คือต่อไปเป็นลานหินปุ่มกับผาชูธงนะคะไป ตามมาตามมาตามมา ไม่รอใครแล้วเอาไปแล้วไปแล้ว ระวังกันด้วยนะคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ
ช้าลูกช้า
รองเท้าจะลื่นเอานะคะ ทางนี้จะเป็นผานักคราชกาลันหินปุ่มนะคะ เด็กๆแวะดูต้นไม้ระหว่างทางนะคะมีต้นอะไรกันบ้างเอ่ย นี่ต้นอะไรอ่ะต้นไผ่หรือเปล่ามีดอกไม้ด้วยเห็นไหม ค่อยๆเดินนะจ๊ะ
ตามมาหนึ่ง
โอเค เราเองนั่นแหละระวังจะลื่นอ่ะ
ทางนี้ลูกทางนี้
แม่หนูมือดำแล้วล่ะ
ทำไมล่ะจ๊ะ โดนอะไรมา ระวังกันด้วยนะคะ
การ
อ๋อไม่เป็นไรหนูอะไรระวังนะลูก
เอง
มามาก
น้องอะดูทางก่อนลูกไม่ต้องห่วงแม่
พี่ตาลอยู่ฟังกับป๋านะพี่ตาลอันตรายต้องฟังกับป๋า
อ๋อเราอันลื่นหนูรู้แล้ว
ใช่ไหม ระวังลื่นกันนะคะทุกคน อะไร
อันนี้แม่ตัวอะไร
หื
แมงมุมป่ากับผีเสื้อ
ไหนอะ
ผีเสื้อยุน
ชี้ให้แม่ดูสิ
อืม
เนี่ย อันนี้หนูกลัวมากนะ
อ๋อ อันนี้สิ่งที่เราจะเจอในป่านี้ได้ลูก
ระบบนี้
ระบบนิเวศของสิ่งมีชีวิตครับ
แต่ว่า อันนี้ อันนี้มันอันตรายอะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ อาจจะแบบ
แม่อันนี้ตัวอะไรอะ
มันอาจจะหนีคนก็ได้
อ้าวตัวอะไรอะ
ดอกไม้หรือเปล่า เห็ด เห็ด
ป๊าตัวแม่
มันคือเห็ดครับ
มันไม่หนีคน
มันไม่หนีเหรอ
มัน มันกัดอะไรก็จะปล่อยพิษ
แมงมุม
ไม่มีหรอกมันไม่อันตรายขนาดนั้นหรอก
ไม่เห็นน่ะ น่ะป๊าก็ดูน่ะตัวอะไร
เห็ด
เห็ดครับ
ไม่อันนี้คือแมลงวันผีเสื้อ
ผีเสื้อไม่ใช่แมลงวันหรอก ไปกันต่อเร็ว
เฮ้ยอันนี้คืออะไร
ไปเร็วๆเดี๋ยวลงไปหาพี่โฟโต้ช้าเร็วไป
เดินไปเลยเดินไปเลยช้า
ปายบอกว่าระวังลื่นเห็นหรือเปล่า อันนี้ครึ่งทางของลานหินปุ่มแล้วนะครับ
ผาหินกบ
อันนี้คืออะไร
อยากถ่ายรูป
ไปชี้ให้
ผาหินกบแวะถ่ายรูปกันก่อนค่ะเด็กๆ โอเคแวะถ่ายรูปกันก่อนค่ะ ขึ้นไปเลยให้ป๊าถ่ายรูปให้หน่อย
แม่
ให้ป๊าถ่ายให้ค่ะ ไม่เป็นไรวินวินถึงนั่งถ่ายรูปกันนะคะ
ให้ใครนั่งถ่ายรูป
ก็กับพี่ตันไงผาหินกบไงคะลูก เรามาถึงแล้วนะคะ ผาหินกบ ผาอะไรดูสิ
แม่หรือว่าเหมือนปลาฉลามหัวค้อนอ่ะ
ผารูปหัวใจอันเนี้ย ใช่ไหม ผาหัวใจ ผาหินหัวใจ
ดูดิหันมา
แวะถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
โอเค
โอ้ใช่หนูเจอแล้ว
เจออะไร
ไม่รู้
อะไร
จุดที่สามก้อนหินยักษ์
จริงเหรอ
ใช่
โอ้
ก้อนหินยักษ์
ผานคราชครับผม ไปเดินไปดูดิ ไปถ่ายรูปกับพี่ตันหน่อยเร็วค่ะ ใหญ่ไหม โอ้ใหญ่มากเลย ผานคราช ไม่ต้องเดินเข้าไปลึกนะครับ เดี๋ยวอันตรายพี่ตัน พ่อถ่ายรูปก่อนสินะ ว้าว เรามาเจออะไรกันคะ น้ำตกจิ๋วเหรอ
ไม่รู้ว่าน้ำมันจากไหนก็น้ำตัวจิ๋วนั่นไง
มาจากไหน จริงเปล่า
น่ะ แม่มันไหลออกมาจากตรงนี้เลย
อ๋อ โอ้แล้วก็มาทะลุตรงนี้หรอ
เฮ้ย
ใช่ไหม
เขาใช่เขาอาจจะมาปล่อยปลา
มีปลาไหมอาจจะมีปลาภูเขาก็ได้นะ
นี่ เฮ้ยตัวนั้น
อะไรอ่ะ
ตัวนี้น้ำแม่มันเชื่อมตัวกันแบบนี้
จริงเหรอโอเคปะ
ใช่
เดี๋ยวไปพักเบรกข้างหน้านะคะ
แม่ใช่เลย
อุ้ย ค่อยๆนะจ๊ะ
แม่มันออกมาจากนี้
สวยไหม
เนี่ย
มีอะไรอะ
ทีนี้
น้ำเหรอ
ให้น้ำมันมาเลย
อะแก
ไป
นี่มอส เขาเรียกว่ามอสใช่ไหม
ถึงจุดไหนคะเดินเราสู้แล้ว
หนึ่งสองสาม
สู้ไหม ก็เริ่มจะไม่สู้แล้วแน่ๆเลยรอดูหน้าเหอะ
ไปเอาไปทางไหนล่ะ
หิวขนมแย่แล้วเหรอ
ขนมทาน
อ๋อ
ตรงนี้ก็ได้ลูกตรงนี้
ไปทางนี้ก่อนเดี๋ยวขึ้นไปอีกหน่อยนึง
หาขึ้นไปทางนี้เหรอ ไปไหนกันอ่ะ
ระวังล้มระวังล้ม
แม่ตามมา
ฮะ
นี่จะเป็นมอส
ถ่ายรูปกันก็ได้ ว้ายมันขึ้นตัวจะหุ่นนี้
ว้าว
เฮ้ย
มดป่า
เฮ้ย
ระวังนะจ๊ะ
เข้าป่าหินทาง
เหนื่อยไหมครับ
ไม่
ไม่เหนื่อยเลยเนาะ
เหนื่อยก็จะเหนื่อยแล้ว
โอใกล้จะเหนื่อยแล้วเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวไปหาจุดนั่งพักกันนะคะ
นี่เหมือนรถถังเลย
อะไรอ่ะ
แค่เราเหมือนรถถังเลยแต่ว่าเหมือนรถถัง
เดินไปเลยลูก
เข้าไปสิลูกเดินไปดิจะได้กลับ
มา
ไม่ต้องรอแม่หรอก
อันที่เจ็ดแล้ว
ถึงป้ายว่าอะไรนะอ่านสิ
อันที่เจ็ดแล้วแม่
รถหมอ
เฮ้ยสะพาน
ระวัง
พี่การหยุดก่อน
นันหล่อแม่เฉยๆ
หยุดก่อนลูกหยุดก่อนพี่การ
อ๋อโอเค พี่ตาลพี่ตาลทั้งหน้ามันเป็นเหวแล้ว
ครับ
เบาๆพ่อ
หยุดก่อนอันตราย
อันตรายอ่ะ
ใช่แล้ว
หิวอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเป็นร่องลึกเนี่ยเป็นเหวมากับป๊าไม่เป็นไรจับมือป๊าไว้ไม่เป็นไร
ไม่เราอยู่ผมอ่ะ
ตรงนี้จะทางลำบากแล้วนะคะ
ขนมกัน
เดี๋ยวไปกินตรงนู้นครับลูก ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวไปหาที่นั่งพักกันระวังนะครับตรงนี้มันเป็นเหวแล้วนะครับ
นี่เราเริ่มเห็นปุ่ม
มันมีมันมีรูด้วย
ใช่รูมันเป็นหน้าผาไงลูก
นี่ไง
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนั่งพักกันตรงนี้แหละ
พักตรงนั้นก็ได้ร่มตรงนู้นก็ได้ร่มด้วย
โอเค
แบบเหมือน
เดี๋ยวจะนั่งพัก
นั่นอยู่ไหนใช่ไหม
กินขนมอันนี้ลานหินปุ่มนะคะ
นั่นนั่น ดู กดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม
ถึงแล้วลานหินปุ่มใช่ไหม
เฮ้ย มีสัตว์มาแล้ว
ไปไปไปนั่งพักเบรกกินขนมกันก่อน
เนี่ยดู นั่นนั่นนั่นน่ะ ลายหินปุ่ม
โอเคไปเร็วๆไปเร็วๆไปนั่งกินแล้วเดี๋ยวมันจะได้ไม่เย็นมากอะลูกป่ะ
อันนี้เหมือนเก้าอี้มาก เฮ้ยชอบเย็นอ่ะ
กินอะไรแกะเอาเลย
ร้อนลูกร้อนมานั่งนี่
แล้วเก็บขยะให้ด้วยนะคะ
นั่งตามหิน หากินอะไรเอามาป้าแกะให้
เด็กๆพักเบรกกันนะคะ
กระเป๋าล้ม ไม่ได้เหรอ หลุด เฮ้ยนี่
ลานหินปุ่มผาชูธงนะจ๊ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าผานะ ระวังกันด้วยค่ะ
คุณพระมา
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
เออมันขึ้นไปแล้วหยุด
ใกล้ถึงลานหินปุ่มใหญ่แล้วนะ
ดูทางด้วยลูก ทีละคน
คุณได้นะคุณนะ
ทางยากลำบากนิดหน่อยนะคะ
คุณได้
แต่เจ้าสองแสบสู้ไม่ถอยเลย
เฮ้ยเป็นน้องทำไมกี้อันนี้ รู้ดิป๊า
เจ้าสองแสบชอบอะไรแบบนี้คะ
หยุดก่อน ถ่ายรูปตรงนี้ไหมลานหินปุ่ม
ไม่
ไม่เอาอ่ะตรงนู้นนั่นแหละ
พี่ตัน
แต่ไม่ได้ไปเยอะครับ
ตัน
ค่อยๆไป
นะ หยุด
ลานหินปุ่มนะคะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นสาขาย่อย สาขาใหญ่อยู่ข้างหน้าเลยนะจ๊ะระวังค่ะ โอเคค่ะถึงแล้วนะคะ
พอตาลไม่ต้องไปลุก
ลานหินปุ่มนะคะ
เอามองยิ้ม
ก้อนหินเป็นอย่างนี้นะคะ
โอเค นั่งถ่ายวิดีโอก่อน
ตูดพี่ดันตูด
เราจะเข้าไปตรงโน้นนะคะ คนเยอะนะคะ เราก็จะอยู่ข้างนอกดีกว่า ไม่เข้าไปนะคะมันเป็นหน้าผานะคะอันตรายต่อเด็กนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เราแค่มองตรงนี้ก็เห็นแล้วหินปุ่มนะคะ
เฮ้ย
เราไม่ไปนะคะเพราะว่ามีเด็กสองคนนะคะอันตรายค่ะ
เฮ้ย มด
ไปกันต่อเลยค่ะลูกป่ะ
มันตัด
เราจะไม่เข้าไปใกล้หน้าผาเกินนะคะเพราะว่ามันเป็นจุดเสี่ยงอันตรายนะคะ
ไปก็ต่อและก็ แล้วก็
เข้าป่า ป่าดึกดำบรรพ์
วินเพื่อน
เด็กๆยังแฮปปี้กันอยู่เลยนะจ๊ะ
เมื่อกี้เสียงต้มผัดอยู่
น้องอย่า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 เผื่อไปเจอผึ้ง
เออเดี๋ยว
อันนี้ผาสวยนะคะ
ตัวอะไร
ไปเร็ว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 
อีก
สระอีเหรอไป
แล้ว ไหมแล้วปืน
น้องไม่เล่นไม้ได้ไหม
นั่นไว้กัน ปืน ยิงแล้ว
ได้ลงมงต้นไม้
ว้า สะพานแล้ว
ใกล้ถึงผาชูธงแล้วนะคะ นอกนั้นก็คือใกล้เวลาปิด คลิปเราแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ยังเลยค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ การเดินป่าภูหินร่องกล้าของเด็กๆวันนี้ เก่งมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ไป
เหนื่อยบ่นเหนื่อยนิดหน่อยนะคะแต่อดทนเก่งที่สุดเลยใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าเฟิร์นหรือเปล่าแม่
ไม่แน่ใจเลยค่ะ
อย่าดื้อ
ถึงผาแก่งลาดก่อนนะคะ
โอ้
สถานีต่อไปผาชูธงใช่ไหมคะ อย่าใกล้นะคะหน้าผานะคะเด็กๆอันตรายนะคะอุ้ยสวยมากเลย
อันตรายมาก
มันมีที่หล่นอยู่
ใช่ไหมมันมีหน้าผาของมันนะ
ใช่ ใช่น่ะที่หล่น
ไม่ได้นะไม่ได้นะอันตราย
ที่คน
น่ากลัวมากแล้วไม่มีอะไรกั้นเลยนะคะ แต่สวยนะคะ
มีไฟไหม้ด้วย
สวยนะ ถ้ำ อาฮะ หยุดรอแม่เหรอ ดูสิใกล้ถึงผาชูธงหรือยัง
แล้ว
ถ้าใกล้ถึงแล้วนี่ก็คือ เราจะปิดคลิปกันแล้วนะ
ใช่ ดูดู
<laughs> ค่อยๆเดินค่ะ
เส้นได้ไหม
แต่นะ
ว้าวในที่สุดนะคะแล้วก็มาถึงผาชูธงแล้วนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ของเด็กๆสองคนนะคะนู่นนะคะธง ธงอยู่ด้านบนนะคะ ธงชาติไทยแล้วนะคะ ว้าว เก่งที่สุดเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะเรามาปิดคลิปกันดีกว่า
มันมีป้ายตรงนู้นด้วยนะ
หมดแล้วยัง
โอเคค่ะไป อันนี้คือก้อนหินของผาชูธงนะคะ ว้าวสวยมากเลย ค่อยๆเดินขึ้นนะคะ
กระบองเพชร
โอเคค่ะวันนี้นะคะภารกิจเราสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เรามาถึงผาชูธงแล้วใช่ไหมคะไหนธงอยู่ไหนคะ ด้านบนเลยใช่ไหมโอเคค่ะ งั้นวันนี้เราปิดคลิปกันก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะทำไง เต้นไงเต้นไง <laughs> บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย